ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ลูกไกล
เฮามาถึงวันอาทิตย์ ใบลาน หรือสมัยก่อนก็บอกอาทิตย์มหาทรมานหรืออีกชื่อหนึ่งว่าเป็นอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่เฮารำลึกถึงชีวิตของพระเยซูเจ้า ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายของพระองค์ ช่วงที่สำคัญที่สุดก็แม่นช่วงที่ เขาเรียกว่าอาทิตย์สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์อาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นี่ก็เพราะว่า มันเป็นช่วงที่ เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตมนุษยชาติว่าจะได้รับการ ปลดปล่อยกอบกู้ให้เป็นอิสระ แต่พระเยซูเจ้าต้องจ่ายต้องจ่ายแพง เพื่อให้พวกเรา ได้มีสภาพอย่างที่เราเป็นทุกวันนี้ ฉะนั้น ขอให้พี่น้องได้ใช้เวลา สำหรับจะได้ มีเวลาอยู่กับพระเยซูเจ้า ดูความจริงของชีวิต ว่าที่เราแต่ละคนนั้น ถูกไถ่จากองค์พระเยซูเจ้า และการไถ่ครั้งนี้ เป็นการไถ่ที่ราคาแพงที่สุดในโลก คือพระองค์ต้องสูญเสียชีวิตเพื่อพวกเรา ในอาทิตย์เวลานี่พี่น้องพระวรสารทั้งสี่เล่ม ก็บรรยายถึงการเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระเยซูเจ้าอย่างสง่า เราจะได้ยินเสียงโห่ร้องเสียงสรรเสริญมีการโบกใบลาน และต้อนรับพระเยซูเจ้าอย่างกับเป็นวีรบุรุษ แต่เขาก็เห็นว่า ในเวลาเดียวกัน วีรบุรุษ ที่เรา ว่าถึงนี้ก็คือการที่พระเยซูเจ้าจะต้องผ่าน มหาทรมาน มันต้องผ่านการทรมาน การตายและการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าเท่านั้น ที่เฮาสิมีชัยชนะ ในเวลาที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่พี่น้อง พระองค์ได้รักษา คนเจ็บคนป่วยคนไข้ ได้เลี้ยงประชากรมากมาย แต่เวลานี้ มันเป็นสภาพที่ตรงกันข้ามเลย พระองค์จะต้องเข้าสู่การทรมาน แล้วก็ถูกประหารชีวิต พระองค์ก็เป็นพระเป็นเจ้า ที่สามารถทำลายแม้กระทั่งผู้ที่จะทรยศต่อพระองค์ก็ได้ แต่พระองค์บ่ทำ พระองค์เลือก ที่จะเป็นพระเจ้าที่ยอมแพ้ พระองค์เลือกที่จะ ทำให้พระองค์นี่ ได้นอบน้อมต่อพระบิดาอย่างบ่มีเงื่อนไข มื้อนี้ เฮาถือกิ่งปาล์มกิ่ง มะพร้าวที่พวกเฮา ทำเหมือนกับคนในสมัยนั้นที่รอให้พระองค์เดินผ่าน เป็นการเดินผ่านของพระมหากษัตริย์ ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นการเดินผ่านของคนคนหนึ่ง ที่เป็นพระเป็นเจ้า และที่ปรารถนาที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า อย่างสิ้นเชิงเพื่อจะได้ช่วยพวกเฮาที่เป็นทาสของบาปให้เป็นอิสระ พระองค์ยอมแม้กระทั่งที่จะให้เขา ทรมานพระองค์ในทุกรูปแบบ หันหลังให้เขาโบยตี หันแก้มให้เขาเจ้าตบให้เขาเจ้าดึงเคราพระองค์ เฮาเห็น พระเยซูเจ้าได้สละชีวิตของพระองค์ เพื่อพวกเฮาจะได้มีชีวิตนิรันดร เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ความรักอันยิ่งใหญ่นี้ สมควรไหมที่ที่ให้ที่เฮาได้มีเวลา พิจารณา แล้วก็ในชีวิตของเฮาเอง เฮาจะต้องเลียนแบบอย่างพระองค์ ก็ขอพระเป็นเจ้า อวยพรพี่น้องเพื่อให้อาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์นี้ เป็นอาทิตย์ที่มีความหมายสำหรับพี่น้องด้วยครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์